ร้านขนมจีนโกจ้อยนะคะ ซึ่งไกด์บาร์เขาบอกว่าอร่อยสุดๆนะคะ
ถามคนแถวนี้ทุกคนมาครั้งแรกกันหมดเลยค่ะ
อุ้ยมีปลาด้วยมีปลาด้วยปลาอะไรเนี่ยควรแช่น้ำตกร้อนประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ถือว่ากำลังดีเนาะอุ้ยนี่เขาเปิดเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับวันฟางเด็กแล้วนะคะ ตอนนี้คุณฟางอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกำลังสงสัยสิว่าคุณฟางมาทำอะไร พอดีว่าเมื่อวานจองทริปไฟไหม้ไปกระบี่3วัน2คืนนะคะ ก็จองปุ๊บนะคะ บินวันรุ่งขึ้นปั๊บก็เลยต้องมาบินที่สุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวคุณฟางจะนั่ง shuttle bus ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะ ตอนนี้นะคะก็ลง shuttle bus เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะคะ เดี๋ยวเข้าประตูข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะคุณฟางก็เข้ามาอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวเราจะขอเท้าความนิดนึงนะคะ คือวันนี้คุณฟางจะบินไปกระบี่3วัน2คืนนะคะ ซึ่งวันที่เดินทางก็คือ 3 เมษายน โอ้โห อุณหภูมินะคะ ประมาณ 20 องศา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของ polar vortex นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะว่าหมายความว่ายังไงเนาะสำหรับทริปกระบี่3วัน2คืนนี้นะคะ คุณฟางได้เปิดเจอเพจ Facebook เที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นราคาถูกสุดนะคะ เดี๋ยวคุณฟางแปะชื่อ Facebook ไว้ให้นะคะ ก็คือว่าเป็นทริปไฟไหม้จริงๆนะคะ เหลือ 2 ที่สุดท้ายนะคะ เพียง 4,999 บาท โอ้โห นี่รวมตั๋วเครื่องบินรวมที่พักแล้วก็รวมค่าอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าราคานี้นะคะ โปรไฟไหม้สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าจองปุ๊บนะคะ วันรุ่งขึ้นได้บินปั๊บนะคะ โดยบินสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นสายการบินที่คุณฟ้ายังไม่เคยบินมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็ตอนนี้ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะคุณฟางอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่นะคะ เป็นครั้งแรกของการมาเที่ยวกระบี่เลยนะคะ ตอนระหว่างเราเนี่ยก็รอกรุ๊ปทัวร์เขาครบก่อนเนาะกรุ๊ปคุณฟางเนี่ยจะมี 9 คนด้วยกันนะคะ และถ้าเกิดจากนี้เสร็จเดี๋ยวเขาจะพาไปทานข้าวเที่ยงสำหรับสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของการบินกับสายการบินนี้เนาะถือว่าประทับใจจริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าตรงที่นั่งเนี่ยก็จะมีความห่างนิดนึงนะคะทำให้รู้สึกว่านั่งแล้วสบายๆนะคะสำหรับคนขายาวๆเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเมื่อยเนาะตรงผนังหลังเนี่ยก็รองรับสรีระได้ดีนะคะสำหรับแอร์โฮสเตสที่นี่นะคะโอบอกเลยนะว่ายืนหนึ่งจริงๆนะเพราะว่าสวยมากๆแถมยูนิฟอร์มก็น่ารักด้วยนะคะ อยากบอกว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสเนาะจะบินสายการบินเนี่ยก็แนะนำเลยค่ะไทยเวียดเจ็ตแอร์นะคะ ตอนนี้นะคะคุณฟ้าก็ถึงร้านขนมจีนโกจ้อยนะคะ ซึ่งไกด์บาร์เขาบอกว่าอร่อยสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะเขาบอกขนมจีนน้ำยาที่นี่นะคะ มีถึง 6 น้ำยาด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีน้ำยาอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังกระวีกระวาดนะคะ เพราะว่าเขามาเสิร์ฟขนมจีนชุดใหญ่นะคะ มี 6 น้ำยาด้วยกันนะคะ ก็มีน้ำพริกเนาะน้ำยาปูนะคะ น้ำยากะทินะคะ แกงไตปลาแกงป่าเนาะเขาบอกว่าใครทานเผ็ดได้ดิเมื่อกี้เขาแนะนำว่าอะไรน้ำพริกมั้งน้ำพริกนะน่าจะเผ็ดสุดนะคะสำหรับมาใต้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าผักแน่น ๆนะคะ แล้วก็นี่ไก่ทอดสูตรพิเศษสำหรับของร้านขนมจีนโกจ้อยนะคะ ก็ได้คนละ1ชิ้นนะ และก็มีห่อหมกด้วยนะคะ เอ้ยเห็นไม่ชัดป่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นชัดๆก่อนแล้วกันนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวคุณฟ้าขอตัวทานก่อนแล้วกันนะคะ
ไก่คนละชิ้นค่ะ สงสัยก็นั่นแหละจานมันเล็กเนาะจานมันเล็ก
สำหรับมื้อเที่ยงที่ขนมจีนโกจ้อยนะคะ ถือว่าอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาเนาะก็สามารถสั่งตามคุณฟางได้นะคะ ชุดละ 200 นะคะ ก็จะมี 6 น้ำยาด้วยกันนะคะ ขนมจีน 1 ตะกร้าเนาะแล้วก็ไก่ทอดนี่ก็สามารถไปเลือกได้นะคะ ก็จะมีหลายไซส์เนาะก็มีเป็นสะโพกไก่เป็นน่องไก่เนาะถ้าเกิดใครมีโอกาสมากระบี่เนี่ยก็สามารถแวะมาได้ค่ะ ถัดจากร้านขนมจีนโกจ้อยนะคะ ก็มาเจอกับร้านขนมเบื้องโบราณนะคะ เพียงชิ้นละ 10 บาทนะคะ มี 3 ไส้ด้วยกันนะคะ ฝอยทองใบเตย ฝอยทองไส้เค็มนะคะ เดี๋ยวสั่งอย่างละชิ้นละกันเนาะอ่ะขอเป็น ไส้เค็มนะคะฝอยทองใบเตยแล้วก็ฝอยทองธรรมดาค่ะ 3 ชิ้นค่ะ เปิดขายมานานหรือยังคะ
เปิดขายมาได้สัก2 เดือนได้ค่ะ
สัก 2 เดือนเนาะก่อนหน้านี้ขายที่ไหนมาก่อนคะ
อ๋อ นี่ซื้อแฟรนไชส์มาจากหาดใหญ่อะค่ะ
อ๋อซื้อแฟรนไชส์มาจากหาดใหญ่นะคะ เห็นไหมกินข้าวต้องกินหวานนะ อย่าลืมแวะมากันนะคะ ตอนนี้คุณฟางอยู่ที่สระมรกตเป็นสระน้ำธรรมชาติที่มีความสวยงามนะคะ เป็นลักษณะบ่อหินปูนเนาะน้ำจะใสมากๆเลยนะคะ และที่นี่จะอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม น้ำในสระมรกตสามารถเปลี่ยนสีไปได้ตามวันเวลาและสภาพแสง ซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาจากธารน้ำอุ่นในผืนป่าที่ราบต่ำภาคใต้ เป็นน้ำพุร้อนลักษณะเป็นสระน้ำร้อน3สระได้แก่สระแก้วสระมรกตและสระน้ำผุด อุณหภูมิของน้ำจะอยู่ที่ 30-50 องศาสำหรับทางเข้าสระมรกตนะคะ จะมีอยู่ 2 ทางด้วยกัน ถ้าเกิดไปทางนี้จะ 800 เมตรนะคะ แต่ถ้าเดินฝั่งนี้จะ 1,400 เมตร จะเดินทางไหนดี แต่ดูจากทรงแล้วนะคะ น่าจะเดินตรงสะพานนี้น่าจะเดินง่ายกว่าค่ะ
สำหรับสระมรกตนะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนเรามาเดินป่าเนาะลายล้อมไปด้วยป่าดิบชื้นนะคะ ได้ยินเสียงจักรจั่นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่เนาะรู้สึกว่าใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ
เหมือนป่าพุเลย
ป่าพรุหรือป่าดิบชื้น
เหมือนแกบอกว่าเหมือนแต่มันไม่ใช่
ก็คือว่าน่าจะอยู่ใน เขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าอย่างที่คุณฟางบอกเนาะ ตอนนี้นะคะคุณฟางเดินมาถึงสระมรกตแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาทีนะคะ โอ้โห คนมาเล่นน้ำกันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่เนาะส่วนใหญ่คนก็มาเล่นน้ำแช่เท้ากันนะคะ ก็จะมีตรงหลายจุดเนาะถ้าเกิดตรงที่สีเขียวๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีแร่ธาตุแต่ถ้าเกิดมีสีฟ้า turquoise นะคะ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยก็จะแร่ธาตุเยอะนะคะ ก็ถ้าเกิดไปแช่เนาะเราก็จะได้แบบว่าสุขภาพดีเนาะก็เหมือนเคยได้ยินกันเหมือนคล้ายๆบ่อน้ำพุร้อนที่ต่างๆนะคะสำหรับที่นี่อุณหภูมิน้ำก็จะประมาณ 30-50 องศานะคะ เดี๋ยวเราไปหาจุดที่แช่เท้ากันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็อารมณ์เหมือนน้ำตกมากกว่าเนาะตรงนี้ก็น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ สงสัยน่าจะไปตรงสระน้ำผุดนะคะที่เขาไปแช่เท้ากันถามคนแถวนี้ทุกคนมาครั้งแรกกันหมดเลยค่ะ สนุกไหมลูก สนุกไหมครับอ๋อ เล่นน้ำกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยลูก มาจากจังหวัดไหนเนี่ย ฮะ กระบี่อ๋อบ้านอยู่นี่ อ๋อ
กระบี่ก็กระบี่กระบี่ที่ทะเลเลย
กระบี่กระบี่
ไปต่อ หนูไปบายกล้องหน่อยหนู ลูกดีมากมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
ตรงนี้นะคะโอ้โหเล่นน้ำกันหลากหลายเลยทั้งคนไทยคนฝรั่งนะคะ ตรงนี้จะลื่นๆหน่อยอ่ะมันน่าจะเป็นตะไคร่นะคะ ต้องระวังถ้าเกิดพาเด็กมานะคะ อุ้ยมีปลาด้วยมีปลาด้วยปลาอะไรเนี่ย
ปลาซิวเปล่า
ปลาซิวอ่ะเดี๋ยวจับได้แล้วเนี่ย
ลองจับดิ
บ้า
ลมนะระวังนี่ลมนะ
มาเที่ยวสระมรกตเหมือนมาเที่ยวน้ำตกเลยค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะก็จะมีคนไทยมีฝรั่งนะคะ มาเที่ยวกันเยอะแยะเลย ตอนแรกคิดว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำมาสีท่าจะคนมองกันทั้งสระค่ะ
Hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws.
เป็นไงบ้างคะแวะพามาดูสระมรกตกันแล้ว เดี๋ยวคุณฟ้าจะไปที่บ่อน้ำผุดนะคะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสระมรกตนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไป 500 เมตร บ่อน้ำผุดบ่อแห่งนี้จะเป็นน้ำสีฟ้าอมน้ำเงิน เป็นสระน้ำแร่ธรรมชาติ เนื่องจากมีแร่ธาตุที่ทับถมกันจำนวนมากเป็นเวลานาน บ่อน้ำผุดจึงเป็นแหล่งน้ำแร่เก่าแก่ และเกิดน้ำผุดขึ้นมาเป็นระยะสระมรกตถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของกระบี่ และถือเป็นหนึ่งในอันซีนของประเทศไทย นักท่องเที่ยวจะนิยมมาเที่ยวสระมรกตและน้ำตกร้อนในทริปเดียวกัน ขามานะคะ คุณฟางได้เดินผ่านทางเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ 1,400 เมตร ทางจะเดินง่ายหน่อยนะคะสำหรับขากลับนะคะ คุณฟางจะกลับอีกทางนะคะ ป้ายทางออกเขาเขียนไว้ว่าเดินเพียง 800 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ด้วยกันค่ะ
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
สำหรับขาออกนะคะ ก็ใช้เวลาใกล้เคียงกันนะคะ ประมาณ 11 นาที 12 นาทีนิดๆนะคะ แต่บอกเลยถ้าเกิดอยากมาเที่ยวสระมรกตนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าขาไปเนี่ยเดินตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาติ 1,400 เมตรนะคะ และขากลับนะคะ เดินลงมาทางปกตินะคะ 800 เมตรค่ะ รับรองนะคะว่าไม่เหนื่อยอย่างที่คิดแน่นอน หลังจากไปเที่ยวสระมรกตกันแล้วนะคะ สามารถแวะมาซื้อของฝากได้ที่ร้านเรือนมรกตนะคะ นอกจากของฝากนะคะ ก็มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ด้วยนะคะ อาหารที่นี่ราคาไม่แพงเลย แล้วก็เครื่องดื่มที่นี่นะคะ ก็ราคาเริ่มต้นแค่ 50 บาทเองค่ะ ถ้าเกิดใครมาสระมรกตนะ อย่าลืมแวะกันค่ะเรือนมรกตของฝากค่ะ หลังจากที่เราแวะไปที่สระมรกตนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่น้ำตกร้อนนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลเนาะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันเพราะว่าที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเหมือนเป็นบ่อบำบัดนะคะสำหรับใครเป็นเบาหวานต้องการลดความอ้วนก็สามารถแช่น้ำนะคะ เพื่อลดความอ้วนกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
I work hard each and every day.
สำหรับน้ำตกร้อนคลองท่อมนะคะ อุณหภูมิของน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 42 องศานะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นสปาธรรมชาตินะคะ และที่นี่นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนโควิดเขาก็จะมีรถกอล์ฟคอยให้บริการนะคะ แต่ตั้งแต่โควิดมารถกอล์ฟก็โอ้โหชำรุดนะคะ แบตเตอรี่เสื่อม ตอนนี้ก็ต้องเดินทางด้วยขาของเราเองนะคะ ประมาณ 400 เมตรค่ะ ตอนนี้นะคะคุณฟางมาถึงน้ำตกร้อนแล้วนะคะ โอ้โห มีหลายคนหลายครอบครัวนะคะ มาแช่น้ำกันสนุกสนานเพลิดเพลินเลยนะคะ เดี๋ยวคุณฟางขอแช่บ้างดีกว่า ว่าน้ำจะ ร้อนสักเพียงไหนนะคะ ไหน โอ้ย สบายสบายค่ะ น่าจะประมาณ 40 องศาเนาะ ก็ถือว่าชิลๆนะคะ คุณฟางแช่แล้วนะคะ อุณหภูมิก็ประมาณ 40 องศาเนาะ ถือว่ายังทนได้นะคะ ก็แช่ประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าใครทนไหวนะคะ ถ้าเหงื่อเริ่มออกจมูกเนี่ย เราก็ต้องรีบลุกขึ้นมาเลยค่ะสำหรับน้ำตกร้อนนะคะ ถือว่าเป็นสปาธรรมชาติของคนกระบี่เลยนะคะ เพราะว่าวันหยุดเนาะพักผ่อนเขาก็จะมาเที่ยวเล่นกันตรงนี้เนาะ และที่นี่นะคะก็สามารถแช่ตัว บำบัดโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าที่นี่เนี่ยเป็นสปาธรรมชาติและสุขภาพอย่างแท้จริงเลยค่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every
สำหรับใครนะคะอยากได้ความตื่นเต้นก็สามารถมาตรงจุดนี้ได้นะคะ คล้ายๆน้ำตกสไลเดอร์นะคะ นี่ก็นั่งแช่กันไปนะคะ แล้วก็ให้แบบว่าแรงดันของน้ำนะ แบบกระตุ้นเราเนาะสนุกสนานกันเลยนะคะ แล้วก็น้ำก็จะรวมไปเป็นคลองค่ะ
Face. I won't stop till I hear him say.
ตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายเขาบอกว่าควรแช่น้ำตกร้อนประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ถือว่ากำลังดีเนาะเดี๋ยวคุณฟ้าจะพาไปอีก 2 จุดตามกันมาเลยนะคะ จากจุดแรกที่คุณฟางพาไปน้ำตกร้อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อสปาน้ำตกร้อนนะคะ นี่จะเป็นบ่อปูนเนาะปูกระเบื้องนะคะ นะเราสามารถมาแช่ตัวแช่เท้าได้นะคะนะ อุ๊ย ร้อนกว่าตรงเมื่อกี้อีกอะ โอ้
ใส่ฮีตเตอร์หรือเปล่าคุณฟาง
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แดดส่องค่ะ ไม่ใช่สำหรับบ่ออย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเรามานั่งแช่บำบัดกันได้นะคะ แต่ไม่ต้องเอาแชมพูสบู่มาอาบน้ำกันตรงนี้นะคะ แช่กันชิลๆคุยกันไปนะคะ ถือว่าเป็นการบำบัดสุขภาพที่ดีค่ะ
I turn flaws into flawless traits.
หลังจากที่แช่ประมาณ 30 วิได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปบ่อนู้นกันต่อดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะคุณฟางก็มาบ่อสุดท้ายนะคะแต่เป็นจุดแรกของทางเข้านะคะโอ้โหนี่เขาทำเป็น2บ่อ ไม่รู้ว่านั้นบ่อผู้ใหญ่หรือบ่อเด็กนะคะคือถ้าเกิดเมื่อก่อนเนาะก่อนโควิดเนี่ยก็คงจะมีคนมาเที่ยวเยอะกันมากๆเลยเพราะว่ามีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแช่กันดูนะคะอุ้ยนี่เขาเปิดเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะคะ
ปั๊มอัตโนมัติอย่าหลอก
อ๋อป้าอัตโนมัติเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวขอแช่หน่อยนะ อุ้ยร้อนมากเลยอะ ร้อนกว่าทุกจุดที่คุณฟางไล่มาเลยอุ้ยไม่ไหวแล้วค่ะแค่5 วินี่ก็คือจะสุกแล้วค่ะนอกจากบ่อน้ำร้อนนะคะที่คนจะมาบำบัดสุขภาพนะแต่คุณฟางว่าที่นี่ก็ยุงชุมใช้ได้เลยนะคะนี่โดนกัดสัก 2.3 จุดละหลังจากที่เราแช่เท้าแช่ตัวกันสบายอุราแล้วนะคะก็ที่สุดท้ายเราจะไปที่ตลาดโต้รุ่งเจ้าฟ้าไกด์บาสเขากระซิบบอกว่าที่นี่นะคะมาถึงนี่ต้องสั่งโรตีค่ะแต่ไม่รู้ว่าโรตีเจ้าไหนจะเด็ดจะอร่อยนะคะต้องตามไกด์บาสไปนะคะเดี๋ยวคุณฟ้าไปรอกันที่รถแล้วค่ะ
I build tall, never capped in space.
ตอนนี้คุณฟางอยู่ที่ลานปูดำนะคะก็จะมาถ่ายรูปกับประติมากรรมปูดำนะคะและประติมากรรมของนกอินทรีสัตว์สองชนิดนี้นะคะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของคนกระบี่เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายนะคะโดยจุดนี้นะคะจะเป็นแลนด์มาร์คที่เราจะสามารถมองเห็นเขาสองลูกนะคะเป็นขนาบน้ำกับริมแม่น้ำกระบี่นะคะถือว่าอากาศกำลังเย็นสบายตอนนี้มาประมาณ 6:15 นะคะหลายๆคนก็คือมาซื้อของที่ตลาดโต้รุ่งนะคะแล้วก็มานั่งชิลๆทานกันได้มีเรือด้วยอันนี้เรือเขานำเที่ยวใช่ไหมคะเนี่ย
เรือไปร้านอาหารครับ
อ๋อเรือไปร้านอาหาร
Divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing.
ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าประติมากรรมนกออกนะคะจะเป็นนกอินทรีที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของคนกระบี่ค่ะ
Pause, no, I push play. I won't.
ตอนนี้นะคะคุณฟางก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งเจ้าฟ้านะคะซึ่งของขายเยอะมากๆเลยนะคะร้านแรกนี่ก็เป็นร้านข้าวต้มนะคะแล้วก็มีน่าจะมีอาหารจานเดียวด้วยนะคะ อันนี้ราคาเขาก็นะเริ่มต้น50 บาทนะคะไปเดี๋ยวไปดูร้านอื่นๆกันต่อ นี่สายสุขภาพต้องห้ามพลาดเลยค่ะเป็นสมูทตี้นะคะโอ้โหดูขมักเขม้นกำลังขายเยอะมากๆนะคะมีทั้งมะพร้าวสับปะรดส้มนะคะอะโวคาโด มีหลายสูตรให้เลือกมากมายนะคะชื่อร้านบ้านน้ำปั่นนะคะ โอ้เดินถัดมา คล้ายๆกันเลยค่ะ
สงสัยว่าคนกระบี่นี่จะชอบน้ำผลไม้ปั่นนี่เสียดายนะร้านที่2นี้ปิดไปนะคะ
Next lane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like.
เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์เนาะก็คือร้านเนี่ยจะปิดหลายร้านเลยนะคะ นอกจากของคาวแล้วก็มีของหวานนะคะ มีอันนี้ปิ้งย่างหม่าล่าด้วยนะคะ แล้วก็มีโรตีด้วยนะคะ
Got something to say, yeah. I work hard each and every day.
โอ้โห แค่ชื่อร้านก็โดนใจละอดัมน้ำจิ้มโจร โอ้ที่นี่เขามีฟู้ดแมนนะ คล้ายๆพวกแกรนในกรุงเทพนะคะ อันนี้เป็นของกระบี่เลย หม่าล่าไม้ละ15 บาท
In space. I won't stop till I hear.
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมีร้านผัดไทยด้วย โอ้โห เดินมาตรงนี้นะคะ สะดุดกับลูกค้ารอเต็มหน้าร้านเลยนะคะ ชื่อว่าโตเกียวจอมพลังนะคะ เขาบอกว่าของดีของที่กระบี่เลยนะคะ โอ้โห ดูสิทำไม่พักเลยนะคะ มีชุดเด็กน้อยนะคะ เริ่มต้น 30 บาทนะคะอู้หลากหลายไส้มากเลย
โอ้โหอันเบลอเลยนี่ไซส์ S ไซส์ S ไซส์ S small นะคะ ดูใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
ถ้า S S นี่คงแบบเต็มตาเลย
เนาะ
Times you snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
ระหว่างรออาหารนะคะ ก็ได้สั่งเครื่องดื่มเป็นสมูทตี้นะคะ ของคุณฟ้าจะเป็นแอปเปิลแดงแครอทสับปะรดน้ำผึ้งโอ้โห หลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ วาไรตี้ 4 อย่าง 50 บาทนะคะ และของตาก็จะเป็นอะโวคาโดนมสดนะ มีน้ำผึ้งด้วยมั้งอันนี้ก็แก้ว 50 บาทเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าดูเป็นเมนูที่น่าทานมาก เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ โอ้โห สดชื่นมาก ๆ เลยเพราะวันนี้นะคะ ถือว่าตลอนทั้งวันนะคะตื่นตั้งแต่ตี 5จากกรุงเทพเนาะกว่าจะมาถึงกระบี่แล้วก็ไปหลายที่มากเลยไปทั้งกินขนมจีนโกจ้อยนะคะ แล้วก็อะไรนะ น้ำตกคลองท่อม แล้วก็สระมรกตโอ้โห แล้วก็ไปลานปูดำด้วยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ใช้ one day trip เนี่ยคุ้มสุด ๆ เลยนะคะ ระหว่างรออาหารเนาะก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้านตลาดเจ้าฟ้าให้ดูกันละกันค่ะ
Lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
I
อาหารมาแล้วนะคะ คุณฟางสั่งเป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เพียง 50 บาทนะคะสำหรับตากล้องก็จะเป็นเส้นใหญ่ราดหน้ากุ้งหมึกนะคะ มาทะเลทั้งทีนะคะ ก็ต้องขอทะเลเน้นๆนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณฟางขอตัวทานก่อนแล้วกันค่ะ กินข้าวก็ต้องกินหวานนะคะ คุณฟางอุดหนุนเป็นโรตีน้ำผึ้งนะคะเขาบอกว่าตีจากในป่าแล้วก็มาราดให้เราเลยนะคะแม่จีฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะโรตีบิ๊กมาม่าค่ะ
โรตีบิ๊กมาม่านะคะ ขายทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
ตั้งแต่4 โมงค่ะถึงเที่ยงคืนค่ะ สามารถสั่งทาง Grab Panda LINE MAN ได้นะคะ
อ๋อ สามารถสั่ง Grab LINE MAN Panda ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครมาตลาดโต้รุ่งเจ้าฟ้าสามารถมาอุดหนุนกับตัวเป็นๆโรตีบิ๊กมาม่าได้เลยค่ะ
น้ำผึ้งจากเขาพนมเบญจาจ้ะ
น้ำผึ้งจากเขาพนมเบญจา
อ๋อ นี่เขากระซิบบอกว่าน้ำผึ้งมาจาก
ไม่ได้กระซิบครับ
<laughs> เขาตะโกนบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยเอามาจากเขาพนมเบญจาเลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติกันเลยโอ้ยกรอบๆอย่างงี้ ดูน่าทานมากเลย รู้สึกว่าในกรุงเทพไม่มีนะโรตีราดน้ำผึ้งเนี่ย นะกรอบมากกรอบมาก
เขาใส่มะนาวด้วยยิ่งอร่อยกว่านี้อีก มะนาวจะอร่อย
นั่นไง
ใช่
เฮ้ยอร่อยมาก มันก็คือจะให้ รสชาติแตกต่างจากนมข้นหวานโรยน้ำตาลนะคะเว้ยถือว่ารสชาติผ่านนะคะ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the